มีงานสนใจติดต่อผมมาได้นะครับ 0879455036 ครับผม
ครับก็หลังจากนะครับที่พาขึ้นไปดูเกี่ยวดันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพลคนสกลครับ ครับวันนี้นะครับบ่าวพลพามาชมนะครับ เจ้ารถเกี่ยวใหญ่นะครับ พอเจริญพัฒนานะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงเกี่ยวข้าวนะครับ นะครับ พอเจริญพัฒนานะครับ นี่น้ำหนัก9ตันนะครับ น้ำหนัก9ตัน นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นรหัสไหมครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ JO8C นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่260แรงม้านะครับ นะครับ นี่นะครับรถเกี่ยวนะครับ พอเจริญพัฒนานะครับ ดูแลโดยทีมงานนะครับ รุ่งเรืองนะครับ ทีมงานรุ่งเรืองนะครับ หรือเสียเป้านะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ การทำงานประสิทธิภาพ จะขนาดไหนนะครับ จะเร็วแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ว่ากำลัง แรงม้าสูงนะครับ ตัวนี้สูงมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ FC บ่าวพลคนสกลทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะไม่เกี่ยวเบาๆประมาณสัก8 ไร่ ด้วยอู่รถอู่พอเจริญพัฒนานะครับ ใครมีงานสนใจติดต่อผมมาได้นะครับ 0879455036 ครับผม
เอาละครับ FC ครับได้เวลาทำการแล้วนะครับ เสียเป้าขึ้น ประจำตำแหน่งแล้วนะครับ รอชมนะครับ การทำงานนะครับ ประสิทธิภาพของเจ้ารถเกี่ยวนะครับ พอเจริญพัฒนานะครับ อย่างที่ว่านะครับ เป็นเครื่อง JO8C นะครับ260แรงม้านะครับ เอามาดูนะครับว่าจะไวแค่ไหนนะครับ ปากเกี่ยวก็3 เมตรนะครับตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่9 ตันนะครับ ตัวรถเกี่ยวน้ำหนักอยู่ที่9 ตัน ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ อุ้มได้2 ตันครึ่งนะครับ อาจจะย้อนแสงไปนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ ก็ลงมาได้แล้วครับก็ ไปเลยครับ ครับก็หลังจากนะครับที่พาขึ้นไปดูเกี่ยวดันนะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับประสิทธิภาพการทำงานของเกี่ยวดันนะครับ ของเจ้ารถพอเจริญพัฒนานะครับ ก็ความไวนะครับ ความไวนะครับ ในการเกี่ยวก็ จัดว่าไวนะครับ เพราะว่า เครื่อง ที่มีกำลังสูงนะครับ แล้วก็ปากเกี่ยวนะครับ ใหญ่นะครับ กว้างนะครับ ปากเกี่ยว3 เมตรนะครับ3 เมตรนิดๆนะครับ ไม่ใช่3 เมตร เป๊ะๆนะครับ แล้วก็ ดูประสิทธิภาพนะครับ ของการทำงานไปนะครับ ส่วนใครที่ชอบนะครับรถใหญ่นะครับ ที่มองกันอยู่แล้วก็ พิจารณาครับรับดูรับชมนะครับก็บ่าวพลก็ พามาชมนะครับ พามาชมพาให้เห็นเท่าที่ บ่าวพลจะรู้จะเห็นเหมือนกันแหละครับ ใครที่มองอยู่ก็ ต้องพิจารณานะครับ เพราะว่านี่ก็น้ำเยอะด้วยนะครับ ในการเกี่ยว ตอนนี้น้ำมันก็พยายามระบายน้ำไปด้วยเกี่ยวไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าลอยตัวได้ดีอยู่นะครับ สำหรับรถเกี่ยวนะครับ ที่มีน้ำหนัก เยอะนะครับ ข้าวก็สวยนะครับ ข้าวนี้เสมอกันเลยนะครับ FC ดูนะครับ เสมอกันเลยสวยมากเลยครับ ขออนุญาตซูมนะครับขออนุญาตไม่เดินตามนะครับ ว่านาแปลงใหญ่นะครับเดินก็เหนื่อยนะครับ FC ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับ ช่องบ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ ฝากไว้กับอีกหนึ่งช่องนะครับเล็กๆนะครับของบ่าวพลคนสกลนะครับ ยังไงก็ช่วยๆนะครับช่วยกันติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการถ่ายคลิปนะครับต่อไปของบ่าวพลกันด้วยนะครับ บ่าวพลก็จะพยายามนะครับ สร้างสรรค์ผลงานดีๆสวยๆให้กับ FC ที่น่ารักทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวพลก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจะขอนะครับจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ บ่าวพลก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ